In the bed, you sound so musical. In the club, you scream. God, like gaze, you're so beautiful, but you're not for me. I can't sleep lately. I'm just trying to find peace. Classic melodies. I just wanna be free. I'm sorry, darling, I can't breathe.
รู้หรือไม่ครับว่า accidents can be prevented but it cannot be reversed. อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่เราสามารถป้องกันได้ ถ้ามีการตักเตือนกันนะครับ To give warnings to give warnings นะครับ หรือการตักเตือนเป็นภาษาอังกฤษเป็นทักษะที่คุณต้องมี เพราะว่ามันคือ gesture of good faith มันคือ gesture of good faith นะครับ ความปรารถนาดีที่มนุษย์ทุกคนควรจะมีร่วมกัน ถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปกับผมครับ วันนี้ผมจะสอนทุกท่านตักเตือนเป็นภาษาอังกฤษไป Let's go. การตักเตือนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ practical สำหรับกรุงเทพหรือเมืองไทยก่อนนะครับ เป็นการตักเตือนที่เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองหลวงใหญ่ๆแบบนี้ เริ่มต้นด้วย Watch out for the steps. Watch out for the steps. It is slippery and uneven.
Thank you very much.
การตัก เตือนแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือคนที่บางทีรีบๆเดินเกินไปอาจจะสะดุดล้มอาจจะอะไรกันได้นะครับ เพราะว่าบางทีพื้นของเมืองไทยเนี่ยไม่ได้แบบเสมอ หรือมันอาจจะแบบมีพื้นที่เปียกน้ำนะครับ Watch out for the steps. It is slippery. It is steep. It is uneven. คำศัพท์เหล่านี้ท่านผู้ชมสามารถเลือกหรือเปลี่ยนขึ้นได้ตามความเหมาะสมเลย Be careful crossing the streets. Motorcycles here don't always stop at the lights. รถมอเตอร์ไซค์ในบ้านเราเนี่ยปกติมักจะไม่หยุดตรงไฟแดงอยู่แล้วนะครับ ผมมองเห็นทุกวันตามสี่แยกตาม crossing ต่างๆ คือจะมีการแหกไฟแดงเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นฝรั่งเดินไปเดินมาเขาอาจจะไม่รู้หลักจราจรบ้านเราว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ก็เตือนเขาสักนิดนึงว่า be careful crossing the streets. The motorcycle the motorcycles in Thailand do not stop at red lights. หากคุณเห็นเพื่อนคุณกำลังขับรถอยู่ เล่นมือถือไปด้วยอะไรไปด้วย อาจก่อให้เกิดอันตรายขึ้น ก็สามารถเตือนเขาได้นะฮะ เพราะถนนเมืองไทยเนี่ยมันต้องอาศัยทักษะค่อนข้างสูง เตือนเขาไปเลยว่า Don't play your phone while driving. It is dangerous. หรือ Stop texting while driving. It is dangerous. ง่ายไหมครับ แค่นี้เองการตักเตือน มีอีกครับท่านผู้ชม Hey my man, wear some sunscreen before you go out. The sun in Bangkok will burn you. ง่ายไหมฮะ Hey my friend, wear some sunscreen before you go out. The sun in Bangkok will burn your skin. คือแดดในเมืองไทยแดดในกรุงเทพมันแรงมาก ก็เตือนเขาสักนิดหนึ่งด้วยความหวังดีนะครับ และอีกประโยคนึงซึ่งใช้บ่อยใช้กันได้แบบบ่อยๆเลยก็คือ ก่อนไปทานข้าวหรือทำธุระเสร็จก็เตือนเพื่อนว่า Hey, don't forget to wash your hands, alright? COVID is still around.
Don't forget to wash your hands, mate. COVID or bacteria is all around. นี่คือการเตือนเพื่อนด้วยความหวังดีนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเราไปจับหรือเราไปหยิบหรือเราไปทำอะไรมาบ้าง ก่อนทานข้าวก่อนดื่มน้ำก็ล้างมือกันสักนิดหนึ่ง และนี่คือการตักเตือนที่ใช้ได้บ่อยในกรุงเทพหรือเมืองไทย Goodwill นะครับคำศัพท์ที่คุณควรจะรู้ Goodwill หรือความปรารถนาดี คือสิ่งที่คนไทยควรจะแสดงให้ออกให้เห็นถึงชาวต่างชาติเมื่อเขามาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ยิ่งทุกวันนี้เราโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเรา คนไทยจึงควรต้องมี Goodwill กับชาวต่างชาติ เวลาเราเห็นชาวต่างชาติเดินเล่นอยู่ตามสยาม หรือเอ็มโพเรียม หรือตามสุขุมวิทเนี่ยฮะเดินเดินเดินอยู่ แล้วมีของห้อยออกมาจากกระเป๋าเขาเนี่ย เราควรต้องเตือนเขานะครับ เตือนเขาได้เลยว่า Excuse me, there is something dangling from your bag. ง่ายไหมฮะ dangling หมายความว่าห้อยออกมา hanging out ถ้าเกิดเขาห้อยเป็นสปะเป็นเป้ คุณก็เปลี่ยนจาก bag เป็น backpack ถ้าเป็นกระเป๋าผู้หญิงเล็กๆ คุณอาจใช้คำว่า purse ก็ได้นะครับ Excuse me, ma'am, there is something dangling from your purse. เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ของเขาหล่นออกมาถูกไหมครับ ง่ายมาก และนะครับบางครั้งในกรณีที่คุณนัดน้องคุณพี่ชายคุณหรือเพื่อนสนิทคุณมาเดินเล่นเนี่ย สมมุติเดินอยู่สุขุมวิทซอยยี่สิบสี่เขาเดินมาละ แล้วคุณเห็นว่ามีผู้ชายแปลกๆเดินตามมา คุณต้องเตือนเขานะครับว่า Hey sis, are you all right? I noticed a man following you. Do you need help? แค่นี้เองครับ คือคุณต้องบอกเขาว่ามีคนตามเขามาอยู่ คุณโอเคหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับ สมมุติมีผู้ชายสองคน Hey man, are you all right? I noticed two men following you. Do you need my help? อย่างเงี้ยครับ ไม่ยากเลย ต้องรู้จักเตือนกัน และในกรณีที่เห็นฝรั่งมันเดินเล่นอยู่แล้วรู้สึกเหมือนเขาเขาหลงทาง เขาไม่รู้ทางกำลังเดินเข้ามาในตรอกซอกซอยเล็กๆ แคบๆ คุณก็อาจจะเตือนเขาได้ว่า Be careful, my friend, there are a lot of pickpockets around here. เตือนเขาว่าเขาอาจจะถูกล้วงกระเป๋าได้นะครับ แถวนี้มันมีคนล้วงกระเป๋าเยอะอาจจะอันตราย Be careful, my friend, there are a lot of pickpockets in this area, alright? มันคือความหวังดีครับ สุดท้ายนี้ นี่คือการเตือนที่ใช้ได้จริง เวลาคุณไปสมมุติไปสัมมนาตามโรงแรมกำลังจะออกมาจากหัวหน้าคุณ หรือว่าพ่อแม่ของคุณก็ตามกำลังจะกลับบ้าน แล้วคุณเห็นว่าเฮ้ยถนนเส้นข้างหน้ามีอุบัติเหตุ สมมุติอยู่ถนนวิทยุนะฮะ Excuse me, boss. There's an accident up ahead on Wireless Road. I think you should avoid that route. Hey Dad, don't go to Wireless Road. There's an accident up there. นะครับ สมมุติมีกรณีที่มีอุบัติเหตุคุณเห็นแล้ว เขาไปเขาก็รถติดเสียเวลา อีกตัวอย่างหนึ่งง่ายๆครับ สมมุติว่าเพื่อนสนิทคุณกำลังจะเดินทางไปทองหล่อ ทองหล่อมีไฟไหม้ Hey friend, do not go to Thonglor. There's a fire up ahead. Do not go to Thonglor. There's a fire up ahead. You should take another route or you should change your destination. นี่คือการเตือนที่ออกมาจากความหวังดี เพื่อผลประโยชน์ที่ดีต่ออีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อย่าลืม goodwill gesture of good faith ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆ นำการเตือนนี้ไปใช้กับชีวิตจริง และทุกท่านจะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามา ผมลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ
What's you feel like never having no real life? I don't know how you deal. I can't imagine your pain. I'm just minding my business, but you're so in your feels. There's something wrong with your brain. 'Cause every time you talk, it sound like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk it.